สวัสดีค่ะ CoachSim อินเตอร์ค่ะ วันนี้ CoachSim ก็จะมาสอนวิธีการทำ เอ่อ ภาพยนตร์โฆษณา แบบขั้นเทพเลยนะคะ แอปที่เราจะใช้นั่นก็คือแอป KineMaster นะคะ เราไปที่แอปกันเลยค่ะ แอป KineMaster ก็แอปนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ แอปแดงๆนี้ที่มีตัว K อยู่ข้างใน เราก็แตะไปที่แอปค่ะ แตะเข้าไปที่แอปนะคะ เมื่อเข้ามาที่แอปแล้วเราก็เข้าไปตรงที่ เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปในขนาดที่ สิบหกต่อเก้า นะคะ ซึ่งจะเป็นขนาดที่สามารถอัปโหลดลง YouTube ได้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อแตะเข้าไปแล้วเราก็ อันดับแรกเราจะเอา พื้นหลังเข้ามาก่อน ต้องแตะเข้า Line Movie นะคะ เพราะเก็บข้อมูลมาจาก ไลน์ ป้ายโฆษณาค่ะ เมื่อได้ป้ายโฆษณาแล้วก็แตะเครื่องหมายถูกค่ะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราเห็นไหมคะว่าตัววิดีโอของเราอ่ะ มันยังไม่เต็มจอ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปทำการ Pan and Zoom ตรงนี้นะคะ ที่มีเครื่องหมายเนี่ย แตะเข้าไปค่ะ แล้วแตะที่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วใช้มือเราขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น ดูนะคะว่าเราจะเอาขนาดขนาดไหน แล้วก็ขยายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วแตะเครื่องหมายถูกด้านบนค่ะ เมื่อเราได้ขนาดนี้ให้เราไปทำการ คัดลอกวิดีโอ ฟุตเทจนี้เพื่อที่จะให้ยาวขึ้นนะคะ เพราะว่ามีความยาวไม่เท่ากับ คลิปของเรา เราก็แตะเข้าไปค่ะ แล้วไปที่ จุดไข่ปลานะคะ จุดไข่ปลาซ้ายมือ แตะเข้าไปค่ะ แล้วคลิกคำว่า คัดลอกนะคะ คัดลอกตรงนี้นะ แตะค่ะ layer เราจะเพิ่มเข้าไป เราทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แตะเข้าไปค่ะ โอเค เมื่อเราได้แล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูกนะคะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ layer นะคะ layer ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ layer เพื่อที่จะนำเอาคลิปเข้ามา ก็แตะเข้าไปตรงนี้นะคะ วงกลม media ตรงนี้นะคะ media media ที่อยู่ใน layer นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาคลิปวิดีโอของเราเข้ามา คลิปวิดีโอก็อยู่ใน Line Movie นะคะ เป็นคลิปวิดีโอของโฆษณานะคะ ของท่านอาจารย์ดรต๋อง เสร็จแล้วเมื่อได้แล้วเราก็ขยับนะคะ ขยับไป ให้เราไปตรงเครื่องมือนะคะ ที่มีคำว่า chroma key ตรงนี้เลื่อนขึ้นไปนะคะ เลื่อนขึ้นไปแล้วแต่คำว่า crop แต่คำว่า crop ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แตะเข้าไปค่ะ แล้วทำการรูด คลิปวิดีโอให้เข้ามาซ้ายขวาฝั่งนั้นหน่อยนะคะ อย่าให้เลยเส้นตัวหนังสือสีแดงนะ เราต้องอยู่ในขอบตัวหนังสือสีแดงนะคะ เราก็รูดไปค่ะ เมื่อเราได้แล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูกด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำการขยับคลิปของเราให้มันอยู่ในระหว่างกรอบพอดี แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ นี้เราก็ได้แล้วเห็นไหมคะ เราก็ได้คลิปวิดีโอแล้ว เห็นไหมคะ สิ่งสำคัญวันนี้ที่ CoachSimM จะมานำเสนอนั่นก็คือ วิธีการทำตัวหนังสือ ให้วิ่งออกจากมามาทางด้านขวาไปหาด้านซ้ายนะคะ ก็คือการทำตัวหนังสือจากฝั่งนี้ จากฝั่งนี้ให้วิ่งมาฝั่งนี้นะคะ ให้วิ่งมาฝั่งนี้ เราก็ไปแตะที่ เสร็จแล้วให้เราไปแตะที่ layer นะคะ แตะที่ layer ไปทำการเขียนตัวตัวทีนะคะ เขียนคำว่า เขียนคำว่า คอร์สเรียนออนไลน์ เก้าสิบเก้า บาท เรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โอเค เก้าสิบเก้า บาท เขียนคำว่าสนใจ สนใจ คอร์สเรียน สนใจคอร์สเรียนออนไลน์ เก้าสิบเก้า บาทตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตกลงค่ะ อ่ะ เรายังไม่ตกลงเนาะ เราจะต้องเคาะก่อน เคาะเพื่อที่จะให้ตัวหนังสือเรานะคะ ทำให้ตัวหนังสือของเรา ดึงง่ายนะคะ ดึงง่าย เดี๋ยวCoachSimจะ copy เอาตรงนี้เลย copy ไปเลยค่ะ ลากไปเลย แล้วทำการคัดลอกค่ะ เสร็จแล้วเรานำมาวางด้านล่าง วางนะคะ เป็นสองแถวแบบนี้ เพื่อตกลง การที่เราทำสองแถวเพื่อเราจะป้องกันไม่ให้ตัวหนังสือ วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้นะคะ ถ้ามีสองแถวปุ๊บเขาจะวิ่งตรงเลยนะคะ เขาจะวิ่งตรง เราก็เมื่อเราได้ตัวหนังสือแล้ว เราก็เอาตัวหนังสือเราลากชิดไปด้านขวาให้หมดนะคะ ให้เหลือรอยประนิดหน่อยเพื่อที่จะดึงออกมาได้ เพื่อที่จะดึงออกมาได้นะคะ แก้ไขนิดนึงนะคะ เราต้องเคาะ cursor นะคะ เพื่อทำให้ตัวหนังสือเรามีช่องว่างในการดึงนะ เราเอาไว้เราให้เห็นรอยปะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะดึงตัวหนังสือออกมาจะทำยังไงนะคะ ให้เราไปแตะตรงที่ ให้เราไปแตะตรงที่นี้นะคะ ตัวกุญแจตรงนี้ ให้เราคลิกที่ตัวกุญแจนะคะ คลิกปั๊บ แล้วเราก็ไปใช้มือนะคะ ลาก ลากตัวหนังสือเราออกมา ตรงนี้นะคะ ใช้มือลากขอบตรงนี้ ให้เพื่อให้ตัวหนังสือออกมา เราก็ลากเลยค่ะ ลากมาให้ตรงๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วของเรานะคะ เลื่อน เลื่อนตรงเนี้ย เลื่อนแผ่นฟิล์มของเราให้ตามมา เลื่อนไปค่ะ หยุดตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ทำการเลื่อนด้านบนอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนต่อไปจนสุดนะคะ จนสุดหายออกไปจากเฟรมเลย อ่า แล้วก็เลื่อนตรงนี้ต่อไปปั๊บ โอเคนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูก แล้วเรามาเล่นดู เพดูค่ะ
ครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองบ่ายนี้ท่านผู้ชมทางบ้านต้องอิจฉาหลายเรื่อง
นัวบอกเลยว่านัว
เรื่องกินก็น่าอิจฉาเรื่องความครับเยี่ยมเยี่ยมมอง
อ่า เห็นไหมคะ เราก็ได้ตัวหนังสือที่วิ่ง
ครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองบ่ายนี้ ท่านผู้ชมทางบ้านต้องอิจฉาหลายเรื่อง
ถอยไปนิดนึงนะคะ
ครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองบ่ายนี้ ท่านผู้ชมทางบ้านต้องอิจฉาหลายเรื่อง
นัวบอกเลยว่านัว
เรื่องกินก็น่า
ดูนะคะว่า เอาใหม่เนาะ ตัวหนังสือตรงนี้ อืม แล้วก็แตะที่กุญแจ แล้วก็ดันนะคะ ดัน ดันไปค่ะ หยุด แตะถูก โอเค ลองเล่นดูนะคะ
ครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองบ่ายนี้ ท่านผู้ชมทางบ้านต้องอิจฉาหลายเรื่อง
นะคะเราก็จะได้ตัวหนังสือ
นัวบอกเลยว่านัว
เรื่องกินก็น่าอิจฉาเรื่องความรู้ก็ยิ่งน่าอิจฉาใหญ่นะฮะวันนี้เรามารับประทานอาหารบ่ายๆแบบนี้
เราก็จะได้ตัวหนังสือที่วิ่ง นะคะ เราก็ได้ตัวหนังสือที่วิ่งได้ อ่ะ ไม่ใช่ เราก็ได้ตัวหนังสือที่วิ่งได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำท่อนต่อไป เราทำท่อนต่อไปก็ให้เราแตะที่ ให้เราแตะที่ layer แผ่นฟิล์มของเราที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะคะ ให้แตะตรงแผ่นฟิล์ม ตรงนี้นะคะ ให้แตะ แตะปุ๊บ ให้มันขึ้นสีเหลืองขึ้นมาแล้วเราไปที่ จุดไข่ปลาด้านบนสามจุดนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วคัดลอกค่ะ แตะคำว่าคัดลอกตรงนี้นะคะ แตะค่ะ แตะคำว่าคัดลอกค่ะ แตะค่ะ แล้วเรามายืด layer ถอยหลังไป แถวล่างนะคะ ยืดออกไป แล้วก็ไปนำข้างหน้าตามออกไปด้วยนะคะ ให้ซ้อน อ่า ให้ต่อ ต่อจาก layer แรกนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำต่อไป ก็ไปลาก ลากถอยหลังไป จนกว่าจะสุดคลิปนะคะ ทำจนกว่าจะสุดคลิปวิดีโอของเรานะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเลย เราต้องทำไปให้สุดกับคลิปของเรานะคะ แล้วเราจะได้ตัวหนังสือที่ ทำการวิ่งอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้คลิปของเราไม่ เอ่อ ไม่น่าเบื่อเนาะ ดูไปก็มีตัวหนังสือวิ่งตามไปด้วยนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดคลิปนะคะ โอเค มาได้แล้วเนาะ ทีนี้คลิปวิดีโอของเรายังไม่สุดนะคะ เราก็ทำไปอีก ทำจนสุดคลิปนะคะ อืม สุดยังเอ่ย ทีนี้เมื่อคลิปวิดีโอไม่สุดเราก็มาคัดลอกที่ เอ่อ พื้นหลังอีกครั้งหนึ่ง ทำการคัดลอกค่ะ เขาก็จะส่งไปให้เรา ต่อไปอีกนะคะ อ่า เรามาดูเนาะว่า คลิปเราไปถึงไหนละ ทำต่อไปค่ะ เราก็ทำตัวหนังสือต่ออีกนะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดนะคะ เราจะมีตัวหนังสือวิ่งอยู่กับ เอ่อ เราอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้ว การดู ของคนดูจะไม่น่าเบื่อนะคะ เรามา ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปนะ ทำไป สุดหรือยัง ยังไม่สุด เราก็ส่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดคลิปนะคะ อาจจะขาดนิดหน่อยเพราะเราจะมีท่อนของการ วางระเบิดด้วยนะคะ เราจะวางระเบิดด้วย ได้หรือยังเอ่ย ค่ะ ยังไม่สุดนะคะ ยังไม่สุดอีกนิดนึง อีกนิดนึงก็วางไปเรื่อยๆนะคะ อีกนิดนึงก็ส่งอีก ส่งไป อ่า เราได้แล้ว ทีนี้ ได้แล้วนะคะ มาดู ไอ้นี่ แผ่นฟิล์มเรายังไม่ตลอด เราก็ ส่งออกไปอีกค่ะ ดูนะคะว่า สุดวิดีโอยัง ยังเราก็ส่งไปอีกค่ะ ส่งจนกว่าจะจบคลิป วิดีโอของเรานะคะ ยังอีกนิดนึง อ่า คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะคะ คือทำการสุดคลิปแล้ว เราก็ลากสีเหลืองเนี่ยที่มันเลยไป ให้เขาถอยกลับมานะคะ ให้ถึงกัน ให้บรรจบกันตรงนี้นะคะ ไปลากมา คือคลิปจะค่อนข้างยาวไงคะ ถ้าคลิปยาวเขาก็จะวิ่งช้าเนาะ แล้วก็คัดลอกแล้วก็ส่งไปอีก ส่งไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนเนาะ ค่อยๆทำ อ่า เสร็จแล้วเมื่อสุดตรงนี้นะคะ เราจะมาใส่ สุดยัง ตัดก่อนนะคะ คลิปยาวเกิน เราจะต้องตัดให้เสมอ อ่า เราจะต้องตัดให้เสมอนะ ตัดทางหัวอ่าน โอเค นะคะ เราดึงตรงนี้กลับมาเนาะ เสียดาย ดึงให้สุดเลยนะคะ เดี๋ยวดันเขาเข้ามา หมดหรือยัง ส่งไปอีก ส่งไปอีกค่ะ โอเค สุดแล้วนะคะ
โยน
อ่า สุดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะว่า เราจะใส่อะไรด้านหลัง ด้านหลัง เราก็จะใส่รูปภาพของเราโดยการแตะไปที่คำว่า Media นะคะ เราแตะคำว่า Media นะคะ ตรงนี้นะ Media ตรงนี้เพื่อที่จะเอาแผ่นฟิล์มพื้นหลังเข้ามานะคะ Media แล้วเอารูปภาพเรา ใช้รูปภาพเรานะคะ ที่เราได้ทำการตกแต่งไว้แล้ว นั่นก็คือรูปโฆษณาของเรานั่นเอง เดี๋ยวหาก่อน อยู่ในไหนเอ่ย หาดูนะคะว่าอยู่ในไหน ในนี้หรือเปล่า อ่ะ สมมติเอานี้เนาะ แล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูก แตะที่เครื่องหมายถูกเลย ปุ๊บ นะคะ อันนี้ เสร็จแล้ว เราจะเอาระเบิดมาวางนะคะ ระเบิดมาวางเราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาประมาณ ท่อนหนึ่งที่เราตัดทิ้งนะ แล้วเราไปที่ layer นะคะ ไปเอาคลิปมา คลิประเบิดมานะคะ ลาย movie เอามาวางค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ให้เราตัดตรงดำๆทิ้งนะคะ ให้เราตัดตรงดำๆออก ค่ะ แตะเข้าไปแล้วก็แตะที่กรรไกร แตะที่กรรไกร แล้วก็แตะไปทางด้านซ้ายของหัวอ่าน เราจะเอาข้างหน้าออกเนาะ ปุ๊บ เสร็จแล้ว ตัดเสร็จปุ๊บ เราก็แตะที่เครื่องหมายถูก แล้วไปที่ อ่า โคมาคีนะคะ เราจะแตะโคมาคี เปิดค่ะ อ่า ก็รูดขนาดเนาะ จะขนาดไหน โอ้ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบ แล้วก็ดึงไป อ่า เราตั้งได้แล้ว เราก็ แตะถูก เราดูนะคะว่าระเบิดเราจะตกตรงไหน เราเลื่อนไปตรงข้างหน้าจอเลยนะคะ จะจะให้ทำการระเบิดแตะเครื่องหมายถูกค่ะ มาไล่ดูนะคะ แตะ เมื่อแตะระเบิดปุ๊บ เห็นไหมคะ ก็จะทำการระเบิด แล้วหยุดเปิดหน้าเราขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมคะ อ่า เราได้ละ เราเคลื่อนไหวขาออก จางหายนะคะ ถูก อ่า ดูก่อนเนาะ เมื่อควันหายไปก็จะเป็นรูปเราโผล่ขึ้นมานะคะ เป็นรูปเราโผล่ขึ้นมา โคมาคีไม่เนียนเท่าไหร่เดี๋ยวเอาโคมาคีก่อน ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เราก็ได้แล้วเนาะ ทีนี้เราก็ได้คลิปแล้วนะคะ จะเขียน เก้าสิบเก้าบาท สีแดงได้ไหม สีขาว สีขาวขอบ เปิด ขอบอะไรดี ขอบเหลืองได้ไหม ขอบแดง โอเค เราก็ได้แล้วนะคะ อ่า เราก็ได้แล้วเนาะ แค่นี้เองนะคะ นี่ก็คือวิธีการทำสื่อโฆษณาแบบ แบบเป็นภาพยนตร์อะ มีตัวหนังสือวิ่งออกมา แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะคะ มีเอฟเฟกต์ด้วย
เปลี่ยนอะไรกูลงเออ
เราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้ เรามาดูปรับสภาพปรับนิดนึงนะคะ โอเค ได้แล้ว แล้วก็ไปปรับเสียงวิดีโอให้สุด สองร้อย เลยนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ตรงเครื่องบิน เสียงให้ดังนะคะ ตรงระเบิด ระเบิดต้องทำเสียงให้เต็มที่เสร็จปุ๊บ เรามาตรงแสงก่อน ปรับแต่งสี ปรับแต่งสี ไปตรงไฮไลท์ แตะไฮไลท์ไปที่ อ่า ประมาณสามสิบ อ่า มันจะชัดขึ้นนะคะ ระเบิดตู้ม แล้วก็เปิดมาเป็นหน้าเรา ปุ๊บ โอเค นะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟนะคะ เซฟก็อยู่ด้านบน เซฟก็อยู่ด้านบนนี้นะคะ เราก็เซฟออกไป แค่นี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่เป็นสื่อโฆษณาแบบหนังโฆษณาเลยนะคะ โอเคนะคะ
ของตึงก็ถือตังกงเลย
วันนี้ CoachSimNumberone ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ไอ้ว่าถือตังกงเลยอ่ะ
ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ CoachSimNumberone จะมีคลิปดีๆแบบนี้ลงให้
ไอ้ว่าถือตังกงเหรอ
กับทุกท่านอีก ทุกวันนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อดขึ้นหมดนี่ไม่เคยใจตัวยนะ